ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Winter X2 นะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Free Fire พอดีผมลืมกดอัดพอดี ผมกดเริ่มเกมไปแล้วผมลืมกดอัดแล้วทุกคนขออภัยด้วย ขอโทษด้วยนะที่ลืมกดอัดนะทุกคน ได้ ทุกคน ผมบอกให้เพื่อนหนีแต่เพื่อนไม่หนีอ่ะ ผมรับไม่ได้
ไปบนระวังบน บนเอ หอนาฬิกาเนี่ย ใช่ไหมวะ ใช่หอนาฬิกาปะ
ฮะ โอ้ยจ้า
เอ้ยไม่ใช่เออใช่
โอ้เออเออ โอ้ แรงมันลดแน่เลย โอ้ยจะไปตกอยู่ไดมอนด์อีกแน่ๆเลย ไม่เอาสิไม่เอา ทำไมมันแต่งตัวแบบ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะทุกคนแบบเวลาแต่งชุดกากๆแล้วเราเก็บเกาะในเกมอ่ะมันจะเห็นมันยึดเกาะ หรือมันเอาออกไปแล้ววะ แต่งตัวไงเดี๋ยวนี้ นี่เป็นนั่นจ็อกเกอร์ อันนี้เป็นอันนี้ ทรงผม เอาทรงอะไรดี นี่เท่ๆเลย หน้ากากเอาออกดีไหมเนี่ยเอาเป็นแว่นตาแล้ว อันนี้ดีกว่า นี่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนหน่อยเอาแม็กซิมออกก่อนแต่ก่อนผมใช้เป็นแม็กซิมอะทุกคนแต่ รู้สึกมันไม่ได้ละ ผมก็จะใช้เป็นโคโนโมโค เอนดูกับลูน่านะ ตาร่าเอาตาร่าไปแล้วรอนกไปเนาะ เฮ้ย เอานกไปดีไหมเนี่ย ถ้ามีเสียงภายนอกรบกวนขออภัยด้วยนะถ้ามีเสียงพัดลมเข้ามา ป่ะ ไหนสิ เฮ้ยผมลืมใส่ถุงนิ้วนี่ว่า ทุกคนผมขอใส่ถุงนิ้วก่อนแป๊บนึง อือ เชื่อ โอ้มันจะยิงกันทำไมเนี่ย ไฟฟ้าเยอะหน่อย เอาไปก่อนเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
Revival point here.
ไปลงทุ่งหญ้าดีกว่า ทุ่งหญ้าบ้านนายอยู่ไหน โอ้มึงทางออกเลย เจ๊ หาที่หนึ่งทุกคน ลงมาแล้วจ้า ปืนอยู่ไหนปืน
Got a gun!
นะ ปืนขอบคุณ
Get in the car!
อะไรเพื่อน เราจะขับรถอย่างนั้นเหรอ เคส โอ้กระทะดีกว่าเนาะ โจจม เจ๊มีใครอยู่บ้านมาอ้าย
Need equipment.
โอ้ยไปลงแต่คนเยอะๆเพื่อนเอ้ยยังก็ตายกันแล้วก็ลำบากคนชุบอ่ะ คนหรือเปล่าเมื่อกี้แวบๆไม่ใช่ ชั้นหนังสือโอ้โหตาผม เล่นเกมดึกทุกวันเนี่ยนอนตี 5ทุกวันเนี่ย ไม่ตายก็บุญแล้ว
Revival point here.
ไม่ใช่หรอกมันเพลียทุกคน เมื่อวานผมก็สตรีมไปตั้ง2 ชั่วโมงกว่า ตั้งแต่5 ทุ่มอ่ะถึงประมาณตี 1เจ๊ตัวเองจ๋ามีใครแบบว่า ไม่ เป็นอะไรวะไม่ชอบไปเหอะไปกดโดนตลอดเลย
Capturing the revival point.
เอาเป็นดีกว่า ชึบ สวย โอ้ยกระตุก ไม่มีคน อุ๊ย ผมไม่ชอบใช้
Target arsenal still locked.
AK นะทุกคนแต่ปืนที่ผมใช้คืออยาก จะได้สกามากกว่าก็ชอบใช้สกา โอ้ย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 ครับพี่อะไร จากไหนอะ ยิงจากไหนวะทุกคน อ๋ออยู่บนป้าย โอ้โห ยาหมดแล้วด้วยประเด็นอ่ะ แล้วผมไม่มียาเติม โอ้เวรกรรมทุกคนยาไม่มี ต้องหวีมาไกลเลยอ่ะ จากไหนอีกวะ ผมว่าน่าที่เดียวกันแหละ
A place to portal go.
Revival point here.
โอ้ยา เฮ้ยทำไมโดนมันตามผมเนี่ยมันตามผมทำไม โอ้ ตายเพราะตัวเองตกเขา เจริญ ตายเพราะตัวเองตกเขา ผมเล่นจริงๆใช่ไหมเนี่ย ชุบหน่อยเพื่อนจะเกิดจะเกิด มันใช่จะกดมาร์กร้านค้ามันไปกดมาร์กอันนั้นผมอีกแล้ว ไม่มีใครชุบเลยอ่ะเอ้ยมีเงินเยอะแยะชุบหน่อย ฮัลโหล โอ้จะได้ไหนจะได้ผมจะได้เกิดวะเนี่ย เออได้ละ ไอ้นี่มันมี1,000มันมายืนทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มีเงิน1,000อะใช้ไม่เป็นไม่เอานะเว้ย มันเดินตามกันนะทุกคน ผมว่ามาด้วยกันแน่ๆเดินด้วยกันเดิน ทำอะไรวะเพื่อน เออชื่อมันชื่อเขาเต้คนสวยให้ตึก ตัวผู้ชายผมก็ไม่รู้จะแต่งยังไง แต่ไม่มีใครช่วยผมเลยจริงๆใช่ไหมเนี่ย ผมเศร้าแล้วเนี่ย ชุบผมหน่อยดิ ใครอ่ะ โอ้โห โอ้โหทุกคนไม่มีใครวิ่งไปร้านค้าเลย ฮัลโหล Help me please Help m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 e โอ้โหแล้วมันอยู่ตรงชุบวงนี่ไง
Capturing the revival point.
ไม่ ไปร้านค้า สิเพื่อน โอ้โห ล่อคนชัดๆร้านค้ามีไม่ไป มาชุบวงคนเดียวชุบวงไม่คุ้มนะ เนี่ยทุกคน
Go for the arsenal.
เฮ้ย ตังค์1,000มันหายไปไหน โอ้เฮ้ยมันทุกคนมันเอาตังค์1,000ไปไหนอ่ะ ผมเห็นมันมี1,000เมื่อกี้ อ้าวมันเอาตังค์1,000ไปทำอะไรหมดวะน่ะ หมดเกลี้ยงตับเลย
Go for the arsenal.
<laughs> โอ้โหตังค์1,000ไปทำอะไรไม่รู้ โอ้มีคน อยู่ที่ใครวะ ไม่กล้าลงแล้วเนี่ย เฮ้ยแต่มันลงข้างล่างนี่ โหทุกคน ผมว่าแล้วเพื่อนผมต้องตาย ผมว่าแล้วถ้าเพื่อนชุบวงมันต้องแห่กัน โอ้ยโอ้ยคนจากตรงนี้แน่เลยแห่ไปตรงนู้นน่ะวิ่งไปนู่นนะทุกคน ผมว่านะผมคิดนะ
Arsenal unlocked.
อาร์เซนอล อาร์เซนอลก็แค่คุกกี้ ใช่ใช่ เรียบร้อย ร่วงคู่ในที่เดียว แปลว่ามันไปนู่นแล้วดิทุกคน
Help me!
น้องชายไปนู่นแล้วแน่ๆเลยคนดู ที่อยู่บ้านหลังนี้ แล้วมองดิไม่เป็นใจ
Help me!
จะชุบยังไงก่อน ไม่รู้ว่าตรงนู้นมีตรงนู้นมีตรงนู้นมีกี่ตัวด้วย แต่ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงไป ผม ปืน M4 โดน nerf เปล่าเออใช่ทุกคนปืน M4 โดน nerf โอ้โหแล้วแบบอยู่ขอบวงพอดีนี่นะ อะไรมันจะเหมาะเจาะบอเหม็งขนาดนั้นโอ้เรียบร้อยไปหมดเลย โอ้ย ถ้าทรงควงยิงโดนนี่เลือดไม่ลดเลย โอ้โห โอ้บวก2จบแล้วบวก2จบแล้วบวก2จบแล้ว จบแล้วบวก2ก็คลิปนี้ก็ขอเพียงไว้เท่านี้นะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ See you guys next time.